กองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจเภาพ ขออนุญาตเรียมยาสรุปผลการปฏิบัติ การสกัดกั้น การกระทำความผิดกฎหมายตามพรบยาเสพติดให้โทษ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
ครับของกลางอยู่นี่ครับ
จุดปะทะอยู่ตรงนี้เหรอ
ครับจุดจุดที่เรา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 หลบ
ตรงไหนคะคุณคะโอ้
คุยกับทางอีเพอยู่ตรงไหนครับ
ที่กู
อะไร
แค่อันใหญ่ๆก็ได้ มันจะได้ถ่ายรูปไงจดแบบไหน
ทำหมายถึงว่าหอมาช่วยแบบพลิกตัวยกขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะต้อง
อ๋อ
หย่อนมาให้เรียงดีๆดีวะ
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบ
ทำไม่เป็นอย่าลกดิ อย่ารีบอย่ารีบเนี่ยมันก็เสียเวลาอยู่ สอนก็สอนให้มันสวยๆแล้วก็ประกอบอ่า
เท่งไหนเอาป้ายมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาดูแล้วดูดูเลี้ยงหน่อย ประมาณสามแสนนะครับเข้าๆครับพอเดียว
นั่นแหละห่อเล็กหนึ่งห่อใหญ่หนึ่ง
ค่อยๆผ่านะใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆกรีดกรีดหัวกรีดหัวเวลากรีดกรีดหัว
มันเหมือนกันหมด
น่าจะสามห่อเล็กสามมัด
ข้าวสารก็หก
พี่เป้ใส่จอยหนะครับ
ไปจอดไป
แสนเจ็ดแสนเจ็ดลบไปหกพันเท่าไหร่
เพราะ
แสนหกหมื่นสี่พัน
โอ้โหที่ดีมากเลยนะสี่พันเห็นไม่ส่งเลยครับ
กับความสูงน่าจะสาม
อันไหนที่มันสหที่แก้กับเราเป็นภาษา
ใช่ไหม
ไม่ไม่จะแกะแค่นี้ครับที่เหลือจะไม่แกะครับแล้วก็ส่งพิสูจน์เลย
ภาษาสติ
ครับ
ที่ไป
ดี
ข้างในดี ถ่ายรูปไปหน่อยนะ
ใส่มาตัวนับดิเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยสิบป่ะสองพันใช่ไหมถ้างั้นไม่ไม่ถึงหกละ
อืม
ไม่ถึง
ถ้างั้นมันก็จะเป็นก้อนละประมาณหกพัน
ว่าไทย
ถูกไหม
มัน
แล้วก็บวกอีกสองพัน
รู้ครับ
สิบหกคูณหกสิบหกคูณคูณสิบหก
ถ้าลองคำนวณคูณไหม
สีชมพูนะ เดี๋ยวนะเอาเอาเอาทีละเพ่ง
เออออกชมพูแฮะ
ตกลงมันห่อ
ทีละเพศ สวพรอำเภอ ตัวอย่างอย่างตัวต่อ
ไปดูก่อน
ภูธรนาหวายนะครับ ท่านปลัดอาวุโสอำเภอเชียงดาว กับท่านอัยการจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทางฝ่ายปกครองทหารแล้วก็ตำรวจนะครับ ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของมาตรการในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายที่ ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการที่ต้องสกัดกั้นและยับยั้งแนวชายแดน จนเมื่อวานนี้นะครับประมาณเวลา 18.00 ถึง 20.00 นะครับทางชุดของกองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพนะครับได้ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ ระหว่างที่ลาดตระเวนเฝ้าตรวจได้พบกลุ่มกระบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดประมาณ 4-5 คนนะครับเข้ามาในพื้นที่จึงได้ส่งสัญญาณแจ้งเตือนนะครับให้กลุ่มกระบวนการนั้นหยุดแต่กลุ่มกระบวนการดังกล่าวเนี่ยใช้อาวุธนะครับไม่ทราบฝ่ายยิงเข้าหาฝ่ายเรานะครับก็ได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ 5 นาทีนะครับ